โบเนี่ยชื่อบริษัทเดโบที่เสนอราคาต่ำสุดก็คือ จริงๆแล้วมัน316 ล้านนะแต่ว่าต่อรองไปต่อรองมาก็เหลือ285 ล้านเศษก็ ประมาณนี้นะครับ ชื่อบริษัทดีโบที่ประชุมใหญ่ก็อนุมัติให้จัดซื้อโปรแกรมที่ราคาต่ำสุดก็คือบริษัทดีโบเนี่ยแหละ แต่ว่าบริษัทที่ยื่นซองเนี่ยปรากฏว่า ไปจ้างบริษัท PSP ท่านจำชื่อบริษัทนี้ไว้นะครับ PSP จ้าง PSP มาพิสูจน์คนที่ยื่นซอง 4.6 ล้านแค่มาจ้างพิสูจน์นะ มาพิสูจน์โปรแกรมบริษัทที่มายื่นเนี่ยชื่อบริษัทดีโบนะ 4.6 ล้าน นะครับว่าคนที่ยื่นซองเนี่ยสามารถทำงานทำได้หรือไม่ ทั้งที่เขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยท่านคิดว่าตรงนี้อันนี้เป็นข้อสังเกตไหมนะครับผมก็ไม่ได้โทษว่าใครถูกใครผิดนะแต่ว่าเป็นข้อสังเกตเอ๊ะทำไมเราก็ไม่เคยเจอนะเราก็รับราชการมาจนเกษียณเนี่ย ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เวลามีคนยื่นซองมาต้องไปจ้างบริษัทมาพิสูจน์ไอ้คนที่ยื่นซองเอง นะครับผมก็มีข้อสังเกตตรงนี้นะครับทำให้บริษัทดีโบเนี่ยตกไป นะครับ ปรากฏว่า PSP เนี่ย กับบริษัทเมโทรมีกรรมการอยู่2คนซึ่งเป็นกรรมการบริหารของ PSP นะครับ PSP เป็นบริษัทที่มาพิสูจน์นะพิสูจน์คนที่ยื่นซองที่ผมบอกเมื่อกี้ที่บริษัทดีโบ ก็เป็นกรรมการบริหารอยู่ทั้งดีโบทั้ง PSP กับเมโทร ถ้าเกิดเป็นราชการได้ถือว่าตกเลยนะถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียถูกไหมครับ อันนี้ครับอันนี้ผมตามเอกสารหลักฐานหมดเลยนะ ผมก็เอ๊ะ มันผิดตั้งแต่ติดกระดุมเม็ดแรกแล้ว คุณไปทำให้เขาตกให้คนที่เขายื่นซองตกเพื่อที่จะให้เมโทรได้เข้ามาแล้วคนที่มาตรวจสอบก็มีชื่ออยู่ทั้งสองบริษัทเลยทั้ง PSP กับเมโทร นะครับมีชื่อสองท่านผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะ ผมก็เอ๊ะมันก็ผิดสังเกตทำไมเมโทรไม่มีชื่ออยู่กับเป็นคนที่ยื่นซองแต่ได้งาน ไปพิสูจน์คนบริษัทที่ดีโบให้ตกไปเพื่อที่จะ มาจ้างเมโทรใช้เดิมเนี่ยใช้คำว่าซื้อโปรแกรมถูกไหมครับแล้วมา จ้างเมโทรใช้คำว่าออกแบบและพัฒนา นะครับมันก็ออกแบบและพัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วก็สุดท้ายแล้วก็กรรมการก็มีมติ ให้จ้างบริษัท เมโทรเข้ามา อันนี้คือผมก็คิดว่าแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วนะครับเราก็สืบมาเรื่อยๆสืบมาเรื่อยๆนะครับจนจ้างบริษัทเมโทรมาเข้ามาแต่ว่าก็มีกรรมการของ ทั้งเมโทรทั้ง PSP สองท่านแบบที่ผมบอกไปผมก็เอ๊ะเป็นข้อสังเกตว่าทำไม ปรับเขาตกไปทำไมคุณไม่ ประกาศใหม่ถูกไหมครับปกติ เราก็ต้องประกาศใหม่ถูกไหมครับ แต่ว่าเหมือนก็เอ๊ะทำไม มันมีธงอยู่แล้วเปล่าที่จะเอาเมโทรเข้ามาพูดกันตรงๆนะครับคืออย่างนี้ผมก็คิดว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตเยอะมากและเมโทรเข้ามาเนี่ย ก็ใช้วิธีพิเศษ มาใช้วิธีพิเศษ ซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้วิธีพิเศษผมก็มีข้อสังเกตอีก นะครับเพราะว่าทำไม คุณศึกษามาเกือบ10 ปีนะที่จะเอาจ้างทำโปรแกรมนะเกือบ10 ปีนะใช้เวลามาตั้งแต่ปี46เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ครับเนี่ยศึกษามาเกือบ10 ปีแต่ว่าเวลาจ้าง มาใช้วิธีพิเศษ อันนี้คือ ตามข้อเท็จจริงหมดเลยนะผมไม่มีอะไรพูดเกินเลยนะเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ความจริงให้ปรากฏให้ได้กับสิ่งที่ท่านได้รับฟังมาเนี่ยคือกรรมการมีข้อสังเกตเยอะมากเงิน200 กว่าล้านนะครับ ใช้วิธีพิเศษแล้วไม่มี TOR ไม่มี TOR นะครับ สัญญาที่บริษัทเมโทรเป็นคนทำมาให้ชสอ ทำสัญญากับเมโทร นี่คือผมคิดว่าโอ้โหแบบนี้มันผิดใหญ่หลวงนะครับท่าน เงิน200 กว่าล้านไม่มี TOR นะครับใช้วิธีพิเศษ แล้วข้อสำคัญเมโทรเป็นคนทำ PSP ทำสัญญามาให้กับชสอลงนามกันเองลงนามกันคือสัญญาเสียเปรียบหมดเลยครับผมก็มองแบบนี้ว่าเขาเขียนสัญญามาให้กับชสอลงนามอย่างนี้ถามว่าเป็นคุณคุณคิดว่า ปกติเนี่ยเกิดในระเบียบมันก็ต้องผู้ว่าจ้างต้องมีอำนาจเหนือผู้รับจ้างถูกไหม16 สหกรณ์ใช้งานได้ต้องใช้งานได้ไม่น้อยกว่า1สหกรณ์ท่านคิดดูแบบนี้ท่านยอมรับได้ไหม ถูกไหมครับ เป็นข้อสังเกตเยอะมากท่าน ในสัญญาเขียนว่าเนี่ยต้องใช้งานได้ไม่น้อยกว่า1สหกรณ์ สหกรณ์นำร่อง16สหกรณ์ ผมเนี่ยโอ้โห ผมสอบไปผมก็หดหู่ไปเลยผมพูดตรงๆนะ ผมนี่โคตรเป็นห่วงชสอเลยอนาคตจะเป็นยังไงถ้าเกิดเจอเป็นแบบนี้ แล้วสิ่งที่รับรู้กันมาตอนนี้ตีกันเละเทะหมดเลยผมเมื่อวานนี้ประชุมกันนัดกัน3 ชั่วโมงได้มั้งเรื่องเมโทร ผมนี่เป็นห่วงชสอมากเงินแสนกว่าล้านไม่ใช่ เรื่องเล่นๆนะครับท่าน เพราะเงินพวกท่านที่อยู่ทั้งหุ้นทั้งเงินรับฝากทั้งเงินอะไรต่างๆที่ทำธุรกรรมกับชสอ ผมว่ามันองค์กรมันน่าเป็นห่วงมากนะท่านนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ท่านต้องทราบข้อเท็จจริงไม่ใช่ว่าไปฟังคนนู้นฟังคนนี้ผมนี่ดูจากเอกสารเป็นหมื่นหน้านะอยู่ในห้องไอทีเนี่ย ผมถอดรหัสหมดเลยครับผมไล่เรียงหมดเลย นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เราจะทำให้ ความจริงให้ปรากฏเนี่ยมันต้องทำแบบจริงจังครับท่าน เงิน200 กว่าล้านได้แต่กองกระดาษกับแผ่นซีดีมา แผ่นซีดีมาที่เปิดไม่ได้นะครับท่านเป็นภาษาอะไรที่เขาส่งมอบมาให้ ครับ เปิดไม่ได้ คือจะใช้ทีมจะทดสอบทีมจะตรวจรับทีมต้องไปที่บริษัทเมโทร คือสัญญาเสียเปรียบหมดทุกอย่างเลย นะครับ แบบนี้ท่านยอมรับได้ไหม อันนี้ผมด้วยความห่วงใยชุมนุมนะผมไม่มีว่าที่จะต้องมาเข้าข้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วปีนี้ผมหมดวาระแล้วนะครับผมอยู่10 ปีผมรู้ลึกซึ้งมากเลยบอกตรงว่าผมรู้ลึกซึ้งมากเลย นะครับ สิ่งที่ผมยอมไม่ได้คือองค์กรมันต้องมั่นคงกรรมการมาเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก็ไป องค์กรต้องเป็นที่เชื่อมั่นของ สมาชิกที่เขาไว้วางใจมาฝากเงินกับเรามีหุ้นกับเรา ผมก็ฝากพวกท่านด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ท่านต้องติดตามนะ ต้องติดตาม ต่อมานะครับเรื่องของเมื่อกี้ต้นน้ำนะต้นน้ำเรื่องของที่มาที่ไปทำไมเมโทรไม่มีชื่อเป็นผู้ยื่นซองแต่ว่าทำไมได้งานผมก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับเรื่องการตรวจรับนะครับ งวดที่1เนี่ย kick off งวดที่1 10 ล้านท่าน10 ล้าน โอ้โหผมเห็นแล้วนี่มันมีแต่เงินเนี่ยแค่จ้างพิสูจน์ 4.6 ล้าน kick off 10 ล้าน แล้วก็งวดที่2ที่3ที่4 5งวดละ18 ล้าน9เศษเกือบ19 ล้าน นะครับ ถามว่าเนี่ยแต่ละงวดละงวดเนี่ยมีปัญหาทุกงวด มีข้อคอมเมนต์ทุกงวด ผมก็เลยใช้มามองว่าไอ้คำว่าออกแบบและพัฒนามันพัฒนาไปเรื่อยคือต้องตรวจรับไปเรื่อยถึงแม้จะมีปัญหาก็ตรวจรับไปท่านยอมรับได้ไหมอันนี้ถือว่าสัญญาที่เสียเปรียบไหม ถูกไหมครับ มีปัญหาทุกงวดเลยนะครับท่าน มีข้อคอมเมนต์ของกรรมการตรวจรับ ทุกงวด แล้วงวดที่1ตอนที่มีจ้าง PSP มาคนเป็นประธานชสอ มาเป็นประธานคณะเทคโนด้วยเป็นประธานตรวจรับอีก อย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบนี้ มัน ตั้งต้นก็ผิดแล้วถูกไหมครับมันผิดแล้ว แล้วข้อสำคัญตรวจรับก็มีปัญหาทุกงวดอีกถามว่า เป็นท่านกล้าตรวจรับเงินงวดละเกือบ19 ล้านเนี่ย นะครับสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนงวดที่5สิ่งที่ต้องแก้ไขประมาณเป็นพันนะ เป็นพันแต่กรรมการก็ตรวจรับไป งวดที่5คือเอาเป็นที่เป็นประเด็นแล้วกันผมคิดว่าเวลาคงไม่ได้เยอะมากผมเอาให้กระชับกระชับนะครับ เพราะว่าต้องพูดให้ตรง งวดที่5ผมก็ดูทำไม กรรมการส่วนหนึ่งให้จ่ายกรรมการอีกส่วนหนึ่งไม่ให้จ่ายชุดที่10คือท่านพลโทวีระนี่แหละ นะครับผมก็มาตรวจสอบดูคือเราเมื่อกี้ผมไม่บอกว่าผมจะไม่ตรวจเฉพาะงวดที่5ที่เป็นประเด็นที่แพ้คดีผมตรวจย้อนไปถึงตอนที่ตั้งแต่ประกาศเปิดซองนะพอมางวดที่5งวดที่3สั่งแพ้ต้องจ่ายเงินเกือบ124 ล้าน นะครับ จริงๆแล้วมัน85 ล้านเศษแต่ว่า ค่าดอกเบี้ยประมาณตกเกือบ30 ล้าน ครับเพราะมันหลายปีครับ ดอกเบี้ยตกก็ประมาณ120เกือบ124 ล้านนะ123 ล้านเศษ อันนี้แหละคือผลกระทบที่ทำให้ ปันผลปีนี้ที่มีผลที่ว่าเราต้องเอาเงินรักษาระดับมาใช้ ที่บอกว่าเฮ้ยเรา มันไม่เคยมีบริหารตกต่ำนี่แหละคือปัญหาที่ทำกันมาตั้งแต่ปี เรื่องของคดีเมโทรนี่แหละเราคิดว่าสมาชิกเขาไม่ได้ผิดอะไรก็ต้องเอาเงินรักษาระดับมาใช้100 กว่าล้านเพื่อที่จะมาชดเชยให้กับพวกท่าน ให้กับสหกรณ์สมาชิกนะครับคือเราไม่ได้บริหารผิดพลาดเสียหายอะไรเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ขออนุญาตโยงไปนิดหนึ่งนะเพราะมันกระทบต่อปันผลผมจะเชื่อมโยงกันนะครับเชื่อมโยงกันเพราะว่าไอ้เงินกำไรของปีนี้ มันเอาไปตัดให้กับเมโทรไง124 ล้านเนี่ย มันก็ส่งผลต่อปันผลท่าน เราก็เลยเอาปันก็เลยคณะกรรมการก็เลยมีมติว่าเราก็เดี๋ยวขอมาที่ประชุมใหญ่เอาเงินรักษาระดับมาชดเชยให้แต่ว่าเงินที่ทำมาเนี่ยไม่ใช่กรรมการชุดเราทำให้เกิดเราเอาเงินกำไรปีนี้ไปจ่ายเพราะยิ่งจ่ายช้าเนี่ยดอกเบี้ยวันละเป็นหมื่นนะครับเราก็พอศาลสั่งมาพอครบกระบวนการตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ให้ทางการเงินเขาก็ต้องรีบจ่ายเช็คให้นะครับเพราะยิ่งนับวันมันก็เงินดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันวันละเป็นหมื่น อย่างนี้คือเหตุผลมาต่อโน้ตที่5นะครับเหตุผลที่ไม่จ่ายนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินท่านประธานพูดนะครับ ตรวจรับวันที่23 27 พฤษภา ปี 59 ชุดที่ 44นะผมขออนุญาตเอ่ยชุดที่ 44 เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ลอยต่อเข้ามานะครับชุดท่านประธานวีระเนี่ยต่อเข้ามาเพราะเดิมเนี่ยชุดที่ 41 42 43 ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น พอมาชุดที่ 44 เพราะชุดที่ 43 ท่านประธานวีระพัก คือไม่ได้เป็นกรรมการช่วงนั้น มาชุดที่ 14 ตรวจรับ เพราะว่าเรื่องของโปรแกรมเนี่ยมันต่อเนื่องมาตลอดถูกไหมครับมันใช้เวลาพอสมควรนะครับมาชุดที่ 14 สกจนนท์มีหนังสือมาเมื่อวันที่23 มิถุนายนเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องโครงการจัดหาโปรแกรมผมขออนุญาตอ่านประเด็นให้ฟังนะว่าสกจนนท์มีว่าอย่างไรเนื่องจากว่าการตรวจรับวันที่ 27 ปี 59 21 พฤษภาคมปี 59 กรรมการชุด 43 นะครับชุดที่ 43 มีมติให้อนุมัติจ่ายเงิน ให้กับเมโทร19 ประมาณ 19 ล้านเศษเพราะมันงวดละ 18 ล้าน 9นะครับกรรมการมีมติอนุมัติให้จ่ายวันที่ 30 พฤษภา นะครับ มีมติอนุมัติให้จ่ายวันที่ 30 พฤษภาคมชุดที่ 43 พอมาวันที่ 4 มิถุนา จะประชุมใหญ่ชสอก็คือกรรมการชุดที่ 44 จะเข้ามาเนี่ย นะครับถามว่าชุดที่ผ่านมาเขาทำไว้เนี่ย แล้วมีหนังสือสกจนนท์เนี่ยเข้ามาเมื่อวันที่23 มิถุนายนนะครับเขาบอกว่า ให้ มีข้อเรียกร้องนะครับมีข้อเรียกร้องเพื่อสอบถามว่าผู้ถือหุ้นของบริษัท PSP นะท่านจำชื่อบริษัทนี้ไหมเป็นที่ปรึกษาโครงการของ เป็นที่ปรึกษาโครงการของชสอกับเมโทรซิสเต็มคอร์ปอเรชั่นนะครับผู้รับจ้างโครงการของชสอมีส่วนเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับเมโทรกันอย่างไรอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ ปกติมันต้องปรับให้ตกไปแล้วถูกไหมครับ เนี่ยเขาถามมาสองหนังสือจากสกจจังหวัดนนท์เลยนะครับข้อที่2เขาบอกว่าเหตุใดชสอจึงต้องเร่งรีบทำสัญญาจ้างกับเมโทรนะครับ เนี่ยเขาถามว่าทำไมจึงต้องเร่งรีบนะพอข้อที่3ชสอทำสัญญาให้เมโทร เป็นผู้รับจ้างเมื่อวันที่29 ปี 58 นะครับในราคา285 ล้านเศษเหตุใดจึงเบิกจ่ายค่าได้ให้กับผู้รับจ้างเมื่อวันที่30ทั้งที่งานยังไม่แล้วเสร็จที่ผมพูดไปทั้งหมดที่ว่าตรวจมาแต่ละงวดละงวดละงวดตรวจรับไปได้อย่างไร นะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าสหกรณ์นำร่อง16สหกรณ์นำร่อง หายไปหนึ่งสหกรณ์ก็ถามว่าจะทำให้ส่งผลต่อประสิทธิภาพของการทำงานหรือไม่ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ เป็นเหตุที่ทำให้ชุด44จ่ายไม่ได้ ขอให้ตรวจสอบถ้าจ่ายไปผมว่าผิดอีก จ่ายไปเนี่ยโดนแน่นอนเลย เพราะว่าที่เป็นประเด็นนะวันนี้ที่บอกว่าเป็นเพราะชุด44ไม่จ่าย ถูกไหมครับทำให้ชสอแพ้คดีถ้าถามท่านว่าถ้าเกิดเหตุที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยถามว่าถ้าเกิดจ่ายไปท่านคิดว่าผิดไหม ปัญหาเยอะแยะมากมาย 1,040 กว่า ticket มีปัญหาทุกให้แก้ไขทางชุดนี้ก็มีทำหนังสือไปให้เมโทรมาแก้ไข ทีแรกก็รับปากว่าจะมาแก้ไขให้นะครับ จ้างที่ปรึกษามาช่วยตรวจสอบเรื่องระบบโปรแกรมเพราะเรื่องโปรแกรมเนี่ยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปัญหาเยอะมากแก้ไขความยืดหยุ่นอะไรก็ไม่มีหมุนติ้วติ้วอยู่งั้นนะถามว่าแบบนี้ตรวจรับได้ตรวจรับไปได้ไหม ที่ผมนำเรียนท่านไปว่าตรวจรับตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมถามว่ากรรมการชุดใหม่เข้ามาเงิน 19 ล้านใครจะกล้าเซ็นเช็คไหม เป็นท่านท่านกล้าเซ็นไหม ผมไม่ได้เข้าข้างท่านประธานวีระนะนี่พูดความเอาความจริงมาเปิดกันเลยวันนี้ เป็นท่านท่านก็ไม่ต้องเงินถึง 19 ล้านหรอกเพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นกรรมการชุดใหม่เนี่ยท่านเซ็นไหม ทั้งหนังสือสกจนนมาทั้งสหกรณ์นำร่องที่เรียกมาประชุม 16 สหกรณ์ใช้งานได้แค่สหกรณ์เดียว นะครับ แล้วงวดที่5เนี่ยที่จะต้องใช้คำว่า Beta Vision เนี่ยมันจะต้องผ่านการทดสอบซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว แบบนี้ท่านตรวจรับได้ไหม ท่านกล้าจ่ายเงินไหมท่านกล้าเซ็นเช็คจ่ายเงินไหมชุดที่เข้าใหม่เข้ามา ท่านว่าผิดไหม นะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาว่าเราแพ้คดีเพราะไปตรวจรับให้เขาเรียบร้อยแล้ว เมโทรเลยชิงฟ้องเลย เพราะว่าผมเชื่อว่า มันไม่น่าจะแก้ไขอะไรได้ เท่าที่เราลองถือไป 2-3 ฉบับเนี่ยรับปากว่าจะมาแต่ว่าชิงฟ้องเลยเพราะว่าเราตรวจรับไปแล้ว นะครับผมชวนให้ท่านคิดนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชสอ.ณวันนี้ ความเสียหายที่เกิดขึ้น200กว่าล้าน ได้แต่กองกระดาษกับแผ่นซีดีมาแต่ท่านยอมรับได้ไหม สิ่งที่ท่านฟังมานู่นนี่นั่นทั้งหลายทั้งปวงนะแต่ข้อเท็จจริงผมพูดเลยผมเปิดใจพูดเลยวันนี้ตามเอกสารหลักฐานเป็นหมื่นหน้าในห้องไอทีเนี่ย นะครับ จะอยู่กันยังไงถ้าเกิด ผมประกาศเลยบอกว่าผมจะสู้จนถึงที่สุดไม่อยากให้ชสอ.เป็นที่หาประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง ผมสู้งานนี้ผมบอกตรงผมว่า เมื่อวานก็มีมติกันทีแรกนะผมพูดอีกนิดหนึ่งนะเมื่อวันที่30ที่วันที่21ที่เราประชุมบอร์ดดำเนินการนะครับ ที่บอกว่ากรรมการ7คน มติต่อ10-7ที่บอกว่า ให้เอาผิด กับอีก10คนที่บอกว่าไม่มีใครผิดคือผมขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะเพราะว่าในคณะที่มอบอำนาจคือ เราไม่มีอำนาจที่จะไปชี้ใครผิดใครถูกถูกไหมครับ ถ้าผมไปชี้ว่า7คนที่ไม่สั่งที่ไม่ให้จ่ายผิดเนี่ยท่านคิดว่า เรารู้ได้ไงว่าเขาผิดเขามีเหตุผลอะไรถูกไหมครับเราไปชี้เขาผิดเขาถูกเราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยยังหวังดีเจตนาดีก่อนต่อชส.แต่ต้องหาผู้รับผิดไม่ใช่ว่าไม่เอาผิดนะแต่ต้องหาผู้รับผิดแต่เราไปชี้ใครผิดใครถูกไม่ได้ถูกไหมครับกรรมการแต่ละชุดถือว่ายังหวังดีกับชสอ.อยู่ทำเพื่อประโยชน์องค์กรแต่ว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจากที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย แล้วมาบอกว่ากรรมการ10คนไม่ยอมบอกว่าไม่ต้องมีผู้รับผิด มันไม่ใช่คือต้องตีความใหม่นะ ผมบอกว่าคือถือว่า10คนนี้ถือว่าทุกคนทำเพื่อองค์กรอยู่แต่ต้องหาผู้รับผิด ว่าเราจะไปชี้คนนู้นผิดคนนี้ถูกไม่ได้7คนที่เขาไม่สั่งจ่ายที่เขาไม่ยอมที่เขายังจ่ายไม่ได้เขาก็หนังสือสองตนลงมาคนร้องเรียนมาเต็มไปหมด อย่างเงี้ยมันก็มีเหตุผลไงถูกไหมครับ แต่ว่าเราต้องหาต้องมีวิธีการมีกระบวนการในการหาผู้รับผิดนะครับคือพูดต้องพูดให้หมดไงถูกไหมครับ ผมก็โดนถล่มเละเลย เนี่ยคือมันต้องเอาความจริงมาพูดกันผมไม่อยากให้คิดกันเองแล้วก็แก้เกมกันไปแก้เกมกันมาเอาแต่ ปกปิดความผิดเพราะมันมีคนที่อยู่ในชุดนั้นด้วยผมพูดตรงๆแบบนี้แหละนะครับ ท่านไปสืบดูแล้วกัน ถ้าคนพวกนี้เข้ามาในชุมนุมบริหารองค์กรจะเป็นยังไง นะครับ ผมประกาศเลยผมมาที่ไหนผมพูดเลยผมนี่แหละไอ้วิทยาคนนี้แหละผมจะดูติดตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดผมจะปกป้องชสอ.นะครับ ผมจะไม่ยอมให้มันสิ่งเลวร้ายมันเกิดขึ้นกับชสอ.นะครับ พวกเราต้องช่วยกันนะครับช่วยดูอย่าฟังเอาด้วยเหตุต้องฟังข้อเท็จจริงนะครับผมนี่ผมกล้าพูดได้เลยผมไม่มีอะไรปิดบังนะครับกรรมการ7คนกรรมการที่ท่านประธานที่คณะดำเนินการแต่งตั้งมีทั้งสองขั้วเลยนะผมพูดตรงๆเวลานั่งประชุมนี่ผมพูดเปิดหมดเลยนะพูดเหมือนที่พูดกับท่านนี่แหละนั่งกันเงียบเลยแต่เวลามีมติโอ้กลายเป็นว่าถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกผมงงคิดงงมากอะบอกตรงเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วจะอยู่กันยังไงนะองค์กรเนี้ย ครับนี่คร่าวๆเป็นอย่างนี้ผมพูดตามนี้เลยครับผมคิดว่าผมไม่มีอะไรพูดนอกเหนือจากความเป็นจริงนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
ก็ เวลาก็ล่วงเลยนะครับพอดีน่าจะมีใครสงสัยอะไรไหมครับในคำถาม นะครับ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ก็ ขออนุญาตนะครับนทีบุญแก้วจากสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยบริดจสโตนนะครับ คือฟัง ท่านอาจารย์พูดมานะครับแล้วก็เข้าใจถึงความตั้งใจเนาะแต่ผมก็ยังมีความสงสัยนิดนึงเนาะ
น้องนี่ มาจากที่ไหน
ว่าการที่ใครอะไรจะทำได้
อ๋อ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากไว้ทักทายกัน
คนจะทำอะไรได้สักหนึ่งอย่างที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรต่างๆที่เรากำลังพยายามที่จะต้องหาอยู่เนี่ย
ขอบคุณมาก
มันต้องเกิดจากกระบวนการก่อนหรือเปล่ามันวันนี้เจอหรือยังว่ากระบวนการอะไรที่มันมีปัญหามันมีช่องโหว่แล้วทำให้คนเนี่ยสามารถ ทำอะไรที่มันอาจจะไม่ถูกต้องและส่งผลกระทบกับความเสียหายครับด้วยจริงๆอะผมว่าถ้ากระบวนการมันชัดเจนเนาะชส.อาจจะไม่จะเกิดผลกระทบอย่างนี้ได้นะครับอยากให้มองว่าเอ๊ะวันนี้มันมีกระบวนการในการดำเนินงานตรงไหนที่ มันยังเป็นช่องโหว่อยู่หรือเปล่าครับอาจารย์นอกจากที่เราจะไปดูเฉพาะว่าตัวบุคคลที่ต้องหามาเป็นคนรับผิดแล้วนะครับอีกอย่างชสอ.ก็ไม่ใช่องค์กรเล็กๆนะครับเรื่อง TOR เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรามีผู้ตรวจสอบกิจการภายในเรามีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเลยครับ ไม่ได้เข้ามาช่วยดูหรือว่ามันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องไหมแม้กระทั่งคนที่จ้างมานะครับเพื่อตรวจสอบคนที่มาประมูล มีชื่อทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดูแปลกๆเนาะตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ตอนแรกเลยครับนี้ฝากช่วย ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นนะครับขอบคุณมากครับ
ผมจะขออนุญาตพูดถึงรายงานผู้ตรวจสอบกิจการนะรายงานผู้ตรวจสอบกิจการในปี 60 ก็คือชุดนี้แหละเขารายงานว่าอย่างไรนะครับผมขออนุญาตอ่าน เขาบอกว่า เรื่องของคดีเมโทรเขาบอกการจ้าง PSP เพื่อพิสูจน์โปรแกรมของบริษัทดีโบไม่พบหลักฐานการจ้างถูกต้องตามระเบียบชสอว่าด้วยการพัสดุ นะครับท่านจำไว้นะครับ ข้อ 2 การจ้างบริษัทเมโทรด้วยวิธีพิเศษเหตุใดอ้างเหตุผลความจำเป็นว่าต้องใช้วิธีพิเศษ อ้างว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนถามว่าจริงไหม นี่นะเขาอ้างข้อสังเกตนี่รายงานผู้ตรวจสอบนะข้อที่ 3 การ ไม่ปรากฏว่าเมโทรเป็นผู้ให้บริการเขียนออกแบบเรื่องโปรแกรม นะครับก็คือไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโปรแกรมจริงนะครับ ไม่ปรากฏอันนี้เขาตรวจจากบริคณห์สนธินะครับเพราะเวลาเราผู้รับจ้างไอ้ ผู้รับจ้างเนี่ยเขาจะต้องเอาบริคณห์สนธิมาให้คณะกรรมการดูที่บอกว่าเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วถามว่าผู้เชี่ยวชาญจริงไหมบริษัทเมโทรไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง เขาตรวจสอบมาเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าบริษัทเมโทรนี่เป็นผู้ ขายคอมพิวเตอร์กับเครื่องปรินเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปรแกรมแล้วถามว่าเนี่ยเข้ามาได้อย่างไร นี่นะครับรายงานผู้ตรวจสอบนี้ผมไม่ได้มีอะไรพูดเกินเลยนะครับ ที่ไปพูดกันว่าเนี่ยมีเป็นไปตามมาตรฐาน อะไรต่ออะไรเนี่ยราคากลางอย่าลืมว่าโปรแกรมนี้ไม่มีราคากลางนะ ถูกไหมครับ ไม่มีราคากลางนะ นี่ผมไม่มีอะไร อ่านเกินเลยครับนี่รายงานผู้ตรวจสอบกิจการก็ชี้ประเด็นมาแบบนี้ ถามว่ากระบวนการถ้าเกิดทำถูกต้องมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับก็ ความกระจ่างต่างๆนะครับผมว่าต้องกระจ่างขึ้นเรื่อยๆผมว่าคุณวิทยาไม่ได้จบแค่นี้เราต้องสืบให้มากกว่านี้แล้วก็ครับผมครับก็เวลาก็ล่วงเลยพอสมควรนะครับผมในส่วนของตัวแทนของทีมรวมพลังรักสหกรณ์นะครับที่ได้ลงอาสามาเป็นคณะกรรมการนะครับก็จะขอใช้เวลาในช่วงก่อนเบรกนะครับที่เดียวในการแนะนำทีมนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทีมรวมพลังรักสหกรณ์นิดนึงนะครับข้างหน้า